เจริญพรโยมศรัทธาสาธุชนนะมาถึงแล้วเจริญพรมาทางนี้ นะสำหรับโรงทานนะตอนนี้ก็ ทยอยติดลงเด้อ นะใครอยากเอาถังนะลงถุงด้วยนะสำหรับ คุณโยมที่รับประทานเสร็จแล้ว นะอาตมามอบลงถุงมา ไว้ให้เลย ทิ้งลงถุงด้วย เรียนเชิญเจริญศรัทธาสาธุชนนะ มาร่วมเป็นเจ้าภาพ นะจะมีเป็นถุงของฟรี ท่านใด แบงค์แค่มี
ตรวจครับ
เปลี่ยนกำลังมาทางนี้ นะมีแบงค์ใหญ่มีแบงค์เล็ก มีแบงค์เล็กซ้อนแบงค์ใหญ่ มีแบงค์มีต้นกฐิน เจริญพร สาธุนะโยมนะ
เรือร้านนั้นเขาเลยแจกทีนี้ก็ใส่กล่องไว้
เจริญพรติดไว้เลยนะ ท่านใดที่ แบบร่วมเป็นเจ้าภาพหนึ่งซอง แบบซองละ สองพันห้าร้อยหกสิบหกบาทเจริญพรมา ทางนี้นะโยมนะส่วนพระ หน้าพระ รับที่หลังนะโยมนะ
ทางนนท์ก็มีบิ๊กกิโลแจกนะคะ
น่าเชิญเชิญเชิญศรัทธาสาธุชนนะติดได้เลยนะโยมนะ อนุโมทนาบุญจ้าเรียนเชิญเชิญศรัทธา
ขออนุญาตนะ
สาธุเจริญพรคุณครูมาแล้วอนุโมทนาบุญนะ อนุโมทนาบุญกับคณะ
เพื่อสมทบทุนในการสร้าง การปฏิบัติธรรมหรือการปฏิบัติธรรมโดยปัญญา
ครับ สำหรับ โยมนำต้นกฐินมา ลงทะเบียนนะ
ขณะนี้อยู่ประมาณหนึ่งปี
จ้าสาธุโยมสาย ชื่ออะไรเอ่ย
สร้าง
โอเคสาธุอนุโมทนาบุญนะโยมนะให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนเด้อ
เก้าสิบเก้านิ้วนี้เพื่อจะนำไปประดิษฐานในที่ห้องโถง ห้องโถงใหญ่บนศาลาชั้นที่สามในโยมนะ อันนี้นะจะทำพิธีหล่อใน เดือนธันวาคมนะวันที่สามสิบเดือนธันวาคมเออนะ ก็มีวัตถุประสงค์นะทุกบาททุกสตางค์ที่ทาง นะ ญาติโยมผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านนะที่จะมาร่วมในพิธีทอดกฐินในปีนี้ นะประธานทอดกฐินนะบริษัทโนวิชั่นโปรเจกต์โปรเจกต์นะ จำกัดโดยคุณกิติศักดิ์อุดมนาถเสนาหมอนิโรจน์นะคุณที่
อ่าเจริญพรสาธุชนนะ นะมาร่วมทำบุญติดต้นกฐินสามัคคีทางนี้ นายโยมนะหรือท่านใด นะจะขอรับเป็นเจ้าภาพ นะทอดกฐินหนึ่งกองนำกองละสองพัน หกร้อยหกสิบหกบาท โยมก็มาลงชื่อไว้นะ อาจจะเชิญเชิญประชาชนทุกคนใจบุญทุกท่าน นะต่อไปก็จะกลับเรียนเชิญทางนี้ มาร่วมบุญทางนี้นะโยมนะ นะเจ้าหน้าที่จิตอาสาสามเพื่อ เจ้าหน้าที่อบตเขตหนองแขม
ขออนุญาตนะครับ
มาประสานเรื่องรถด้วยนะ หน้าโบสถ์หน้าโบสถ์ให้รถ มาที่จอดเด้อ ฉะนั้นกลับว่ามาแล้วจะมีสติกเกอร์อยู่นะโยมนะ นะเป็นแบบที่ เตรียมไว้นะครับสำหรับ